คู่รักหวานแหววนี่โอ้โหดีจังเลย
โอ้โหไม่ดิถ้าคู่รักใหม่ๆต้องช้าๆเอ้ยแต่ถ้าอยู่กันนานแล้วบิดแรงๆให้ร่วงรถ มันโคตร
วันนี้เราอยู่กันที่ไร่จำรัสเขาจีนแลหรือว่าเขาโดนั่นเองค่ะทุกคนไปชมความสนุกในคลิปกันเลยค่ะ
เอาแล้วป้าเราอ้าวแล้วแม่นั่งไหนล่ะโอ้
เดี๋ยว โอนเลยไหมลูก เด็ก เด็กคือ
ไปแล้ว ป้าอย่าซิ่งเด้อ เดี๋ยวมีหมาไปด้วยอ่ะเห็นว่าไอ้ลายจุดอ่ะ
หมา
โอ้เห็นวิวด้วยอย่างสวย วิวสวยมาก
โอ้ดอกใหญ่แล้วเร็ว
เขาจะพาเรานำเที่ยวแล้วเราก็ซิ่งได้เลย มันมีสี่ล้อตรงตัวได้อยู่
อันนี้เป็นออโต้นะครับขับง่าย
ขับง่าย โอ้เดี๋ยวชอบปะวะเดี๋ยวชอบปะ อ๋อระวังร่วงไม่ร่วงหรอกแม่ถือเก่ง
กดแรง
กดเลย
กดเข้าไปอ่ะ เฮ้
เฮ้ย
ย มาดิ
เอาเรื่อง ให้ป๊า
เบรกแล้วเบรกแล้ว
ลูกไม่ชอบความรุนแรงแหมแต่ที่ตัวเองขับเนี่ยเหรอที่ตัวเองขับนี่มัน
ทำด้วยหัวใจ
สวยมาก
รถธนบัตร
เร็วขับไปแล้ว
อ่ะ อย่าขับแรงนะ
อย่าขับแรง
ขับเบาๆ
แล้วขับได้กี่นาทีเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงมั้งครึ่งชั่วโมง20 ชั่วโมงก็เพลินดีอยู่นะครับ ใครอยู่แถวนี้มาลองขับได้ครับเพลินๆยิ่งคู่รักหวานแหววนี่โอ้โหดีจังเลย
โอ้โห บิดแรงๆไงไม่ดิถ้าคู่รักใหม่ๆต้องช้าๆเอ้ยแต่ถ้าอยู่กันนานแล้วบิดแรงๆให้ร่วงรถ แต่ว่าขาเข้าอ่ะสวย แล้วเห็นดอกทานตะวัน
โอ้ถ้าเป็นตอนเช้านี่ดีครับดอกทานตะวันจะบาน
ใช่มันจะบานเต็มที่แต่อย่างนี้ก็สวยนะมันก็มีบานบ้างเป็นบางดอกมาตอนเย็นบรรยากาศโคตรดีทุกคนแล้วแสงมันสวยไงแสงพระอาทิตย์มันตกกระทบภูเขาพอดี
อะไรอ่ะ
เอาแม่ขับเบาแม่ปลอดภัยเห็นไหม เอ้ย ได้เลยเราชนเขาก่อนเลยอะ
ช้าช้าให้ลุงเดินหน้าไปก่อน
โอ้ เอาเรื่อง
เบาๆช้าดิเดี๋ยวกล้องถ่ายไม่ชัด
แม่ขี่ดีไหม บอกแล้วแม่ไม่รุนแรงหรอก
บรรยากาศดีมากครับตอนเย็น
เราจะถอยหลังกันแล้ว อ๋อไม่โมเดล อีแม่ซิงบ้างน ลุงจะพาเข้าเลาะสวน โอ้ยกย้ายยกย้าย มันโคตร
โอ้โห
เฮ้ยถ้าไม่ติดมีลูกนะอยากแบบกินยาวๆเลย
ใจด้วย
แต่ก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวคว่ำไหมคว่ำไหมถ้าแรงจัด
ไปถอยหลังเข้าจอด คันหนึ่งขี่วิ่งได้กี่นาทีครับลุง
ครับ รอบใหญ่ก็มา45 นาที
รอบใหญ่4 นาที
ครับ รอบเล็กก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงครับรอบเล็ก
200 บาท รอบใหญ่เข้าหลังเขายินแลเขาโด
200 บาท อ๋อขี่เล่นได้เลยครับขี่เล่นกันไปหลังเขาได้เลย
ครับ 45 นาที เขาด้านในนั่นนะครับ
บรรยากาศน่าขับครับทุกคน
มันแรงนะ ทำไมมันขับไม่ได้นะ
ตัดหญ้า
แต่นั่งได้นั่งถ่ายรูปได้ ใจเปล่า
สนใจไหม ไม่ เด็กกลัวเสียง
เด็กกลัวเสีย
เสียงมันดังมากอ่ะ
โดดเลยอ่ะ จะตัดหญ้า
ขับรถ ATV เสร็จแล้วไปชมดอกทานตะวันแบบใกล้ๆกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน ถ้ามาตอนกลางวันแดดร้อนเขามีร่มให้บริการด้วยนะ
ที่นี่ไม่ได้มีแค่ดอกทานตะวัน
ดอกทานตะวัน เพราะมันมีดอก คอสมอส
ใช่ค่ะทุกคน นอกจากดอกทานตะวันก็ยังมีดอกคอสมอสด้วยนะ ช่วงเวลาที่ปางมาเนี่ยคือดอกคอสมอสบานได้สวยมาก และจะบอกว่าดอกทานตะวันตอนนี้กำลังเริ่มบานเลยนะคะทุกคน ใครที่มาช่วงนี้นะคะ ก็มาถ่ายรูปกันได้เลย เพราะน้องดอกทานตะวันเขาบานสวยมาก และดอกใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน ตรงที่ปางมานะคะ ก็จะอยู่ตรงเขาโดเลยค่ะทุกคน ได้วิวที่สวยมาก และตอนนี้นะคะก็จะเป็นช่วงเย็นนะคะ ช่วงประมาณ6โมงเย็นค่ะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินพอดี ได้ภาพและแสงที่สวยมากเลยค่ะทุกคน
ใครที่มาเที่ยวลพบุรีนะคะ ก็แวะมาที่นี่ได้เลยไร่จำรัดนะคะ ทุกคนพิกัดเขาโดนะคะ หรือพิมพ์ GPS ว่าไร่จำรัดก็ได้นะคะ เขาจีแลนะคะ ก็พิมพ์ GPS แล้วก็ปักหมุดมาที่นี่ได้เลยนะคะ มีกิจกรรมขับรถ ATV แล้วก็ถ่ายรูปกับดอกทานตะวัน แล้วก็ดอกคอสมอสด้วยนะคะ ทุกคนปางมาช่วงเวลาเย็นๆนะพระอาทิตย์กำลังตกได้แสงสวยมาก บรรยากาศดีมากนะคะ ก็เชิญชวนมาเที่ยวที่ลพบุรีได้เลยนะคะ
ที่นี่เปิดแต่เช้า
เปิดตั้งแต่กี่โมงนะคะ แต่เช้า
6 โมงแต่เช้า
อ๋อ
ตี 5ก็มาได้
1 2 1 2 3ที่นี่เปิดตั้งแต่6โมงเช้านะคะ ถึงเย็นเลยก็มากันได้นะคะตี 5ก็มาได้ค่ะทุกคนแล้วก็มีร้านค้าของกินด้วยแต่แม่ค้าจะหนีกลับหมดแล้วนะคะทุกคน ถ้ามาตอนกลางวันก็น่าจะมีของขายเต็มเลยตรงเนี้ย
นี่ไม่น่ากินด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
เดี๋ยวไว้รอบหน้ามาใหม่